เดินบอนเด้อญาติโยมทุกคนทุกท่านเนาะทักทายเสาร์วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่ก็เป็นวันพระ วันศีลน้อยละ ทบทวนศีลกันว่า มีวันพระมีข้อวัดมีการกำหนดอะไรกิจกรรม เพื่อเตือนสติชาวพุทธ เตือนสติผู้มีศรัทธา ในการ นับถือนะที่พึ่งทางใจคือศาสนา เขาวัดมาก็มา มาวัดนั่นแหละเพิ่นว่าเออวัดจิตวัดใจวัดกิเลสตัณหาวัดทานวัดศีลวัดธรรมะ ศีลมีจักคอที่ต้องสมาทานศีลคือว่าอะไรบ่ บางทีก็พากันสมาทานศีลกันก็ทวนศีลนั่นแหละทบทวน พิจารณา เออเขารักษาศีลได้อยู่บ่นอ มีศีล กำหนดขึ้นมา พระก็มีข้อกำหนด ทุกครึ่งเดือนสิบห้าวันก็ไปสวดปฏิโมกข์ ก็ทวนศีลนั่นแหละศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนั่นแหละ แต่มันเป็นภาษาบาลีฮะแต่ว่าก็เป็นการทบทวนว่าเออข้อนี้ข้อนี้ เฮ็ดผิดอยู่บ่แสดงอาบัติกันนะเออ ผมผิดผมล่วงเกินข้อนี้เออ ขอสงฆ์ เอ่อพึงรับรู้แล้วแต่ต่อไปที่สำรวม สำรวมในการระวังในศีลต่อไป เป็นการทบทวนเห็นบ่ ให้ดำเนินทางไปในทางที่ถูกต้อง ทางศีลทางธรรมทางคุณงามความดี ทางวัดนี่แหละเห็นบ่เอามาบวชก็มา วัดก็คือมาเดินทางไปในทางที่ เป็นบุญเป็นความดี สิ่งว่าการทำบุญทำความดีก็คือ เป็นสิ่งที่จะนำความสุขมาให้เรา ดังนั้น ผู้มีศรัทธา จึง ทำบุญ ให้ศีลรักษาศีลภาวนาละ รักษาจิตใจเจ้าของนั่นละ จิตใจมันมีความเข้าใจส่ำใดปัญญา เข้าใจในคำสอนพุทธเจ้าส่ำใดบอกก็มาพิจารณาฟังเทศน์ฟังธรรม เสริมเข้าไปในความเห็นความคิด ในการที่อยู่กับโลกมันมีแต่ความ ทุกข์เห็นอยู่บ่มันเป็นทุกข์ พระพุทธเจ้าว่าคือสอนให้เราเห็นทุกข์ ว่าโลกนี้คือมีแต่ทุกข์เฮาเพิ่นคือว่าบ่มี เฮาเพิ่นหลงว่าบ้าโลก มีทุกข์อยู่บ่มันก็สุขอยู่นะบ่มันก็เลย บ่อยากสนใจฟังธรรม บ่เห็นทุกข์ ก็เลยบ่เห็นธรรมคือว่าหั่นล่ะ ฉะนั้นฟังให้เข้าใจธรรมะนี่สิ่งสำคัญได้เลยได้การเข้ามาวัดมันต้อง มาเรียนรู้ให้เจ้าของได้เข้าใจในวัดวาศาสนาให้มันเกิดปัญญา มันจังสิได้ประโยชน์สูงสุด เพราะว่าถ้าเราเข้าใจ ในคำสอนพุทธเจ้าอีหลีเนี่ยโอ้เนี่ย นั่นล่ะบ่เสียสัตว์เกิดก็ว่าล่ะ ชีวิตคนมันเกิดมาก็ตาย เกิดมาก็ยัง ต้องทำมาหากินดิ้นรน มันก็สิเห็น ความเป็นจริงว่าชีวิตนี่มันไม่ได้จบเท่านี้เมื่อตายไปแล้วมันก็ยังมีภพภูมินา ทาเขาอยู่ก็มีสามสิบเอ็ดภพภูมิเป็นที่รองรับของสัตว์โลก มีหมาพวกควายพวกโง่นี่แหละเนี่ยกบเขียดต่างๆ เกิดมาก็เป็นทุกข์เกิดมาแล้วก็มาตายคือกันครับ เนี่ย ชีวิตในการที่อยู่ในวัดมันมีข้อเตือน จิตเตือนใจเตือนสติเฮานะ เออคือคล้ายๆว่าเออมันเป็นพระนี่มันมีเกี่ยวกับของกับ พิธีกรรมแน่ไม่บอกเกี่ยวกับคนตายแน่ก็มีเห็นบ่ มื้อนี้ก็ เออเข้าไปบิณฑบาตก็เออมีคนตายอีกแล้วเหรอวะ สองสามแล้วเออเนี่ย แต่ถ้าถ้ามองในแง่ของนัก ปฏิบัติธรรมนักบวช ก็สิมีการเตือนจิตเตือนใจเจ้าของแนวใดแม่นบ่ถ้ามองในแง่ผู้ปฏิบัติธรรมก็เออคนเฮาเกิดมาก็ตาย เออเฮาก็ยังเหลือตายคือกัน เฮ็ดแนวใดมีชีวิตอยู่แบบใดสิ ให้มันคุ้มค่ากับมีชีวิตที่เกิดขึ้นมาอยู่อย่างบ่เป็นทุกข์แบบใดนอเนี่ย แล้วลึกแห้งมันแห้งศรัทธาได้เห็นบ่แห้งได้มีมุมมองในคำสอนพุทธเจ้ามันก็แห้งศรัทธาคำสอนพุทธเจ้าแห้งเห็นความจริง ปัญญามันเกิดขึ้นเรื่อยๆหั่นล่ะ แห้งอยู่กับศพแห้งเห็นศพ เออมันก็แห้งมี การเตือนสติเจ้าของบ่ให้ประมาท คนนั้นก็ตายคนนี้ก็ตายหมู่ญาติพี่น้องเฮาก็ตาย เนี่ยมันบ่พ้นตายไปได้จักคนตัวเนี่ยรวยก็ตายจนก็ตาย ฮักแพงกันส่ำใดก็ตายจากกัน อืมสิสิมีความสุขแบบใดในโลก แต่ว่าความสุขในโลก หมายถึงความได้ดั้งใจเจ้าของแม่นบ่เออแต่ว่าความสุขของสัตว์โลกนะ คือได้อย่างได้ดั้งใจรูปที่ พอใจเสียงที่พอใจอาหารที่พอใจคือ มันมีกิเลสนั่นล่ะถ้ามันถือใจอหย่างก็ว่าความสุข อย่าถ้ามองในแง่ของนักปฏิบัติธรรมเพื่อสิเข้าใจในสังขารว่าสุขทุกข์มันบ่ได้มีอยู่จริงดอก มันเป็นความคิดที่ปรุงแต่งขึ้นมาหลงในสุขในทุกข์มันคือสังขาร บุญบาป มันเป็นเรื่องของกรรม เป็นเรื่องของตัวตนเป็นเรื่องของกิเลส ที่ปรุงแต่งให้มีตัวตนเสพสุขเสพทุกข์ ถ้าว่าเข้าใจธรรมแล้วมันต้องเอา ความเห็นผิดตรงนี้อ๋อสุขทุกข์บ่มีอยู่จริงนะนี้ ทีนี้มันสิ เอาความรู้สึกหรือหลงในอารมณ์ในนี้ได้แนวใดบ่ให้หลงในอารมณ์ ฉะนั้นแหละจึงว่าต้องศึกษาต้องมีสติ ในการพิจารณาสังขารในการพิจารณาอารมณ์ เวลากระทบเนี่ย มันเกิดความรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์ขึ้นมาเนี่ยมันมีแต่แต่ว่าเฮาสิได้ศึกษาให้เห็นว่ามัน บ่เที่ยงอยู่บ่มันเป็นอนัตตาอยู่บ่ นี่แหละคือหนทางที่จะเฮ็ดให้เจ้าของบ่ทุกข์ ถ้าเดินตามทางพระพุทธเจ้าบ่ทุกข์ ถ้าว่าเดินตามทางโลกสัตว์โลกมันก็เสพก็หลงสุขหลงทุกข์ไปฮะละ ตายก็ทุกข์ ถ้าว่าศึกษาธรรมแล้วก็เห็นบอกก็สิมองย้ำให้มันพิจารณาให้มันชินให้มันเคยชินให้มันเป็นธรรมดาอีหลีนะเออ โอ้จักมือเขาก็ตายก็ตายเนี่ยเขาก็ตายเขาก็ตาย เห็นแต่ซากศพ เห็นแต่คนตายมองเพื่อกัน มีแต่ทุกข์ เห็นได้อยู่นำกันบ่เป็นทุกข์ ผู้ที่ฮักเขาจริงมีอยู่บ่ในโลกนี้นะ ผัวเมียฮักกันจริงสุดท้ายก็ตายจากกัน ฮักกันจริงมันหมายถึงการสนองตัณหากันมันมีแม้นฮักกันจริงมันฮัก เจ้าของเนี่ยถ้ามองในแง่ของกิเลสตัณหานะสัตว์โลกฮักเจ้าของเด้ เพราะว่าเดี๋ยวเฮอผู้นั้นผู้นี้เฮ็ดได้ดังใจเจ้าของนะโผเฮ็ดบ่ได้ดังใจก็หายโผก็ฮักเจ้าของด้วยแม่นบ่ ถ้าเขาเฮ็ดถือใจก็ว่าโอ้เขาดีนะ ก็ฮักเขาเพราะว่าเหยื่อชิ้นนี้ผู้นี้เฮ็ดให้เฮานี่ถือใจ นี่เฮาก็เลยฮักผู้นี้ ถ้าผู้นี้เฮ็ดบ่ถือใจเฮาก็เลยซัง อหย่างที่เป็นของเฮามันต้องดีต้องเฮ็ดให้ ดีให้พอใจเฮาทุกอย่าง มันเป็นความเห็นแก่ตัวเป็นตัวตนเป็นกิเลส เนี่ยเรื่องนี้เฮา บ่สามารถรู้ได้ถ้าบ่มีผู้มาบอกมาให้ศึกษานอกจากพุทธเจ้า เนี่ยก็หลงว่าเจ้าของเนี่ยเออ เออได้ดังใจแล้วว่ามีความสุขแล้วก็ คนนั้นเฮ็ดให้เฮาถือใจก็แสดงว่าเขาแสดงว่าเขาฮักเฮาอีหลี เอาใส่เขาเป็นที่พึ่งว่าสิมีความสุขกับเขา สุดท้าย มันเป็นความเห็นแก่ตัวของเจ้าของ บ่มีไผฮักไผจริงจักคน นะมันมีแต่ความเห็นแก่ตัวกัน ถ้าฮักจริงมันต้องให้ต้องการต้องฮักให้มันเปลี่ยนต้องฮักแล้วบ่ทุกข์ต้องฮักแล้วบ่สุข ฮักเปลี่ยนฮักด้วยความฉลาดปัญญาคือพระพุทธเจ้า บ่มีผู้ใด ฮัก สัตว์โลกหลายกว่าพระพุทธเจ้าพระอรหันต์เจ้าดอก ฮักจริงอันนี้น่ะ ต้องการให้เฮาพ้นทุกข์เมตตา กรุณาสงสารเฮานี่เพิ่นจังบำเพ็ญบารมีมาเพื่อเฮาพ้นทุกข์ ผัวเมียกันฮักจริงสุดท้ายเห็นบ่ ฆ่ากันก็มี หายเดียวก็มีตีกันก็มีตายจากกันแล้วก็คำควรหากันเฮ็ดให้ทุกข์ ฮักกันเนี่ยได้คือตายจากกัน <laughs> ฮักจริงมันต้องรู้จักว่าตายเป็นธรรมดาเป็นของพระพุทธเจ้าไปเนี่ย เนี่ยความเยอะพ้นทุกข์จิตใจที่มันมีกิเลสตัณหาเนี่ยเฮาทุกข์เพราะ กิเลสในใจเจ้าของมันบ่ได้แม่น ผู้นั้นผู้นี้เฮ็ดให้เฮาทุกข์ เนี่ยเฮาเบิ่งดีๆความฮัก ที่พระพุทธเจ้ามอบให้น่ะคือความคือปัญญาเข้าใจในของสังขาร เข้าใจในเรื่องอริยสัจอุปาทานขันธ์ ที่เฮาหลงว่าตัวเฮาผัวเฮาเมียเฮาเนี่ยมันบ่มี บ่มีไผเป็นของไผ แม้แต่ตัวเจ้าของก็ยังบ่แม่นตัวเจ้าของอยู่ตัวตนก็ยังบ่แม่นตัว ของตัวกูอยู่ ผัวเมียรู้แล้วของกูสิมีมาแต่ไส มาเกิดมาก็ยังบ่มีหยังติดตัวมามาแล้วก็ เอ่อมันมีเป็นตัวเป็นตนก็ว่าตัวกูแม่นบ่ของเล่นกูเป็นเด็กน้อยก็ได้ รถกูเฮือนกูพ่อกูแม่กู พ่อแม่ก็ยึดลูกกูเนี่ย เนี่ยชีวิตเนี่ยเฮาบ่ได้เรียนรู้ธรรมะพุทธเจ้ามันก็เลยบ่ได้เข้าใจมุมมอง ที่ชี้ให้เห็นถึงความหลงซึ่งกันและกัน สองให้เฮาเห็นว่าเออมันมีความสุขกับอันนี้แสดงว่า มันเป็นมันเป็นเรื่องยึดมั่นถือมั่นน่ะนะเฮาบ่เข้าใจ เฮามีแต่หลง ยึดกันว่าเออได้อย่างดังใจแล้วเป็นสุขได้ผัวดีเมียดีแล้วเออนี่แหละ มีความสุข ได้ดังใจต้องการนี่แหละก็เลยแสวงหากัน อย่างที่จะนำมาซึ่งการได้ ให้เกิดอารมณ์ที่น่าพอใจในจิตใจเจ้าของก็ว่าดีละสุขละเพลินไปละนี่ลงในกามสัตว์โลก บ่มีการมาพิจารณาให้เห็นถึงฐานะเจ้าของที่มันหลงในกาม ถึงมันเป็นเรื่องของสัตว์โลกที่ต้องเป็นไปตามกรรม ตายไปก็เกิดอีพ้นทุกข์บ่ได้เวียนว่ายตายเกิดต่อไป เนี่ยพิจารณาเบิ่งดีๆความฮักก็คือมาศึกษาใจเจ้าของนี่แหละนี่มาฮักเจ้าของบ่มีเพื่อให้ความสุขเฮาได้เท่าจิตใจเจ้าของที่เข้าใจธรรมชาติสังขาร ต้องพลัดพรากจากผัวจากเมียจากสิ่งต่างๆสุดท้ายเฮาก็ต้องลืมทุกอย่าง ต้องทิ้งทุกสิ่งไป บ่มีหยังอยู่กับเฮาตลอดไป ตั้งแต่เด็กน้อยมาเห็นบ่ ก็ลืมมาหมดแหละ บ่ลืมก็ต้องได้ลืมมันได้คิดไปเฮ็ดหยังมันผ่านมาแล้ว ได้ทิ้มทุกอย่างไป บ่ทิ้มได้ได้แม่นบ่ร่างกายเด็กน้อยก็เหี่ยไปแล้วเด้มันอยู่ในร่างหนุ่มร่างสาวร่างผู้เฒ่าแล้วเดี๋ยวนี้ มันเป็นไปตามเหตุปัจจัยเขาเห็นบ่ผ่านไป ผ่านมาผ่านไปเดี๋ยวนี้กับสิผ่านไปมื้อนี้ มื้ออื่นมื้อฮื้อไปเรื่อยๆเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป บ่มีหยังจีรังยั่งยืน จิตใจมันสิหลงยึดมั่นถือมั่นหยังกับสังขารบ่เที่ยง สังขารคือความคิด ความหลงในความคิดความปรุงแต่งว่ามีตัวตนนั่นล่ะมันคือความโง่ นี่แหละจังว่าเฮามาฟังธรรมเข้าใจ สังขารอยู่บ่ความนึกคิดปรุงแต่งนี่คือสิ่งสำคัญ เฮาก็เบิ่งแต่ว่าสังขารภายนอกแม่นบ่มันบ่เที่ยงมันแปรเปลี่ยนไป ความคิดก็คือสังขารมันเป็นนามธรรมนามสังขารคือกันล่ะบ่เที่ยง สุขทุกข์เวทนานะ มันบ่แม่นเฮา คิดว่าอีหยังเฮ็ดให้เฮาสุขมันก็บ่เที่ยงดังนั้นมองตามความเป็นจริง มันเป็นสิ่งที่ทนได้ยากทนได้ง่ายแน่ธรรมชาติในโลกนี้หนาวก็ เออหนาวแห้งก็ทนได้ยากเออมันก็ทุกข์หลายขึ้นแต่ว่ามันก็เป็นธรรมดาศึกษาไปแหละ แก้ไขไปร่างกายที่มันเจอสภาพที่ทนได้ยากก็เออหาเสื้อผ้าหน้าแพรมาคลุมมาห่ม พระก็ใส่เสื้อใส่ หมวกป้องกันความหนาวคือกันแหละก็หนาวคือกันร่างกายแต่จิตใจมันก็ศึกษากิเลสว่ามีกูหนาวอยู่บ่มีกูทุกข์อยู่บ่ กับธรรมชาตินี้ นี่มันได้ศึกษาแบบนี้ เราศึกษาแบบนี้เราก็บ่ทุกข์เจอเหตุการณ์อย่างที่บีบคั้นให้ทุกข์ก็บ่ทุกข์ เจอเหตุการณ์น้ำท่วมก็บ่ทุกข์ เออเหตุปัจจัยเนาะ ซอยเหลือได้ก็ซอยกันไปแหละ หนึ่งครบในโลกพอซอยเหลือได้ก็ซอยกันแม่นบ่ บางคนเห็นพระไปซอยคนน้ำท่วมก็ว่าให้มันบ่แม่นเรื่องของพระที่เต็มไปซอยก็มี เอาเพิ่นมีเหตุปัจจัยซอยได้ก็ซอยแหล้วเนาะมีมีเงินหลายเพิ่นไปซอย <laughs> ได้ก็ซอยแหละเออก็เป็นแนวดีเนาะ เอออหย่างมันดีก็ควรเฮ็ดไปแหละสังคมมันจัง สิเป็นตาอยู่แม่นบ่อันนี้ว่าเขาเฮ็ดดีไปมันยังไปขวางเขา เจ้าของบัดบ่เฮ็ดบ่บริจาค เขาทำบุญเขาใส่บาตรเฮ้ยไปใส่ให้หยังบาตรเออ ทำบุญด้วยหยังวะเอ้า <laughs> บ่เฮ็ดก็ ยังไปว่าไปตามนี้คนแบบนี้ส่วนมันมากบ่ค่อยทำบุญดอกนะ ปฏิบัติธรรมก็บ่ค่อยปฏิบัติดอก คนที่เว้าแบบนี้นะ เมื่อไปขวางเขานะเขาทำความดีเขาไปซอยคนน้ำท่วม เออ เจ้าเพิ่นไปคอยแต่จ้องที่ตำหนิติเตียนเขานะเออเฮาพิจารณาเบิ่งดูมันดีบ่ล่ะคนไปซอยเดียวมันดีก็ก็ส่งเสริมกันแล้วเออสาธุน้ำเขาเจ้าไปซอย ไอ้คน ปลอดภัยน้ำท่วมหมาแมวเห็นบ่เออมันขึ้นหลังคาแน่ลบเนี่ยตายแน่ก็มีเห็นบ่คน ถ้าเจ้าของไปอยู่ในสภาพนั้นเด้ต้องการคนซอยอยู่บ่ซะ คือการหมดเจอในสภาพที่เป็นทุกข์ก็เยอะคนมาซอยแม่นบ่ชีวิตทางว่าสังคม เราต้องอยู่ด้วยกันเพื่อช่วยเหลือเผยแพร่เดียว ทางอีสานบ้านเฮานี่ยังมีการฮักแพงแบ่งปันกัน ตั้งแต่สมัยน้อยๆมาเห็นบ่ เออแบ่งข้าวแบ่งน้ำกันไปเฮือนนั้นเฮือนนี้คู่มือมันเลยโอ้ย บ่ค่อยแบ่งปันกันไอ้พี่ไอ้น้องกัน เออพ่อแม่ปู่ย่าตายายคู่มือเนี่ย ลูกหลาน เริ่มเห็นแก่ตัวกัน ยังทียังทางกัน สิฆ่ากันเออ แต่ก่อนแล้วโอ้มีกับข้าวก็เอาเอาไปแบ่งเฮ้อมันบ่มีหลายอย่างแม่นบ่สมัยก่อน แกงหน่อไม้เนี่ยไปเฮือนนั้นก็เขามีมกปลา ป่นปลามากก็เออแบ่งกันก็เป็นย่างสองย่างเออมันก็ดีได้แม่นบ่ นี่ เพิ่มมิตรไมตรีให้กันมีความฮักแพงกัน ช่วยเหลือกัน ขอ โหซิเคอร์ขอพักกิโตกันได้ปูพักแบ่งปันกันผู้มือลองไปขอเบิ่งดู สิบบาทว่ามึงเอามึงเอาจักหัวมึงก็ลกเอาโหซิเคอร์ห้าหัวห้าบาทว่า <laughs> พี่น้องกันก็ยังคิดเงินในคู่มือเนี่ย ยืมเสียมยืมยังก็ไม่ได้ อืมต้องเสืองไว้บ่ให้ อันนั้นบักนี้มายืม เนี่ย นี่แหละความยึดความเห็นแก่ตัวกิเลส เมื่อเจ้าสอนให้ทานก็คือว่าสละแบ่งปันช่วยเหลือกัน เนี่ยแล้วมันเห็นทุกข์นี่แหละ มีอย่างที่อยู่กับเฮาตลอดไปดอกเฮาสิเอาไปได้อยู่บ่เสียมจกเอาไปได้อยู่บ่หูสิเคอ ตายไปนะเขาสิเอาอย่างให้เจ้า อืม เนี่ยจังว่าชีวิตที่มีอยู่นี่บุญนี่แหละจะติดตัวไปไทยว่ายังเป็นสัตว์โลกอยู่ก็ได้มันก็นำพาให้เราไปสู่สุคติได้โยไปสู่ความสุข เห็นบอกว่าแม้แต่ความ เห็นในทางที่จะ เฮ็ดให้เจ้าของไปสู่สุคติก็ยังบ่ มีความเห็นคือบ่มีศรัทธาที่ถูกต้องชาวพุทธเฮา ส่วนทำบุญส่วนช่วยเหลือ บริจาคช่วยเหลือน้ำท่วมก็ยังว่ายังตำหนิพระตำหนิผู้นั้นผู้นี้อยู่เอาแนวมันดีก็ช่วยเหลือกันก็ ยังว่ามีดีอยู่แม่นบ่ หลวงตามหาบัวเราเพิ่นก็ยัง รับบริจาคช่วยชาติ เพื่อหยังเพื่อสงเคราะห์โลกสงเคราะห์สังคมให้อยู่เย็นเป็นสุขครูบาอาจารย์เพิ่นสร้างโรงพยาบาลอันนั้นอันนี้ถนนหนทาง ต่างๆเพิ่นมีมาเพิ่นไม่ได้เอามายึดว่าของกู คนที่เว้าคนที่ บ่ เฮ็ดนั่นล่ะคนที่จ้องนั่นล่ะ แต่วิพากษ์วิจารณ์ คนเฮ็ดเขาแล้วโอ้ยเขาไม่ได้สนใจดอก นั่นแหละจังว่าเขาเข้าใจแล้วคนที่มีศรัทธาปัญญาอีหลีเขาบ่ได้สนใจเสียงอัน ว่าว่าแว่ๆแบบนี้ดอกมันเป็นเขาเขาได้ยินแล้วมันก็คล้ายๆกับไร้สาระอะนะเออเสียงหมาเห่าหั่นล่ะคล้ายๆเสียงหมาไร้สาระมันเห่าก็เรื่องของมันไป ไม่สนใจดอก บ่มีประโยชน์อะนะ คนเฮ็ดเขาเฮ็ดในสิ่งที่มันมีประโยชน์ก็เป็นบุญเป็นกุศล เอาเข้าวัดเขาเข้ามาบวชเป็นพระเป็นชีเขาก็ประพฤติปฏิบัติไปคนสิมาหรือบ่มาก็เรื่องของญาติของโยมเขาก็ทำหน้าที่ของพระของชี ผู้ที่เข้าใจคำสอนพระพุทธเจ้าประพฤติปฏิบัติไปแหละ มันไม่ได้อยู่ที่ว่าคนมาฮักหลายหรือคน บ่ฮัก คนสร้างหลาย แล้วเฮาสิตกนรก คนสร้างหลายเฮาสิตกนรกมันบ่ได้อยู่ในคนสร้างหลายเฮาตกนรกแต่อยู่ในการกระทำของเฮา เฮาทำดีเฮาก็ได้ขึ้นสวรรค์ทำโสก็ตกนรก คนที่ไป ซอยเหลือน้ำท่วมคนสิเว้าเขาบ่ดี เขาบ่ได้เขาไม่ได้ตกนรกได้เขาเฮ็ดดีแม่นบ่มันได้ขึ้นสวรรค์อยู่แล้ว คนที่เว้าหั่นล่ะสิตกนรก เนี่ยนั่นเป็นเรื่องที่เฮาต้อง ทบทวนเบิ่งจิตเบิ่งใจเจ้าของให้มันเกิดปัญญา เนี่ยปัญญาสัมมาทิฏฐิในระดับโลกโลกิยะ ก็คือทำดีได้ดีแม่นบ่ทำโสได้โส ปัญญาในทางโลกุตตรธรรม สัมมาทิฏฐินะในทางโลกุตตรธรรมหมายถึงว่า เรียนรู้อริยะเรียนรู้ขันธ์ห้ารูปนามบ่แม่นตัวเฮาของเฮาเฮ็ดดีไปก็บ่ยึดดีบ่มีตัวตนมายึดดีทำดี บ่มีกู ปล่อยวางจบดับ ผ่านไปเฮ็ดดีไปจบไปสะสมไปความดี เบิ่งจิตในเบิ่งอารมณ์เบิ่งจิตใจเจ้าของว่ามันยังมีตัวตนอยู่บ่กับสิ่งที่เฮ็ด ทั้งที่มันเป็นความดี นี่แหละมันมีกิเลสมันก็สิหลงคือว่าอะไรมันบอกหลงว่าโอ้มีความสุขทำความดีมีคนส้ม หรือว่าคนมาด่าก็ หายเขาขึ้นถ้าคนมีปัญญาสิบ่หายดอก ทำบุญไปบริจาคน้ำท่วมไปคนมาบริจาคให้ยังเขาเจ้าไม่ได้สนใจนะ คนมีศรัทธาก็ทำบุญไปเลย เพื่อเฮ็ดเพื่อก็ได้เนาะบุญกุศล มันไม่ได้เกี่ยว อันนี้มันบางเทื่อมันก็หมายถึงม่านคือก็ได้ม่านมาขวางอะนะ เออม่านมาขวางบ่คือเฮาขี่ไปได้ได้เออทั้งที่เจ้าของ เฮ็ดความดี บัดยังไป เอ่อคิดว่ามันบ่ดีอยู่นะซอยเหลือสังคม มาบวชเป็นพระในนี้ล่ะดีอยู่เป็นชีดีอยู่ แล้วก็ยังว่าบ่บ่ดีดอก เห็นบ่ มันมีแนวคิดต่างๆแทรกแซงเข้ามาให้เฮาปรุงแต่งเฮาบ่มีหลัก เอ่อ ที่มั่นคงนะเขาเรียกว่าปัญญาที่มั่นคงยั่งลงสู่ธรรมที่มันคงเนี่ยมันก็บ่ขี้ไฟเขวอะไรบ่แม่นบ่ มันบ่หวั่นไหวกับอีหยังดอก มันคงในหลักธรรมแล้วมันก็บ่หวั่นไหว มันคือว่าเนี่ยล่ะเพื่อสิ มาน้อยมาหลายครูบาอาจารย์ที่อยู่ในป่าในเขาเพิ่นอยู่ผู้เดียวปฏิบัติไป เพิ่นบ่ได้สนใจว่าคนสิศรัทธาหรือบ่ศรัทธาเพิ่นศรัทธาในคำสอนพุทธเจ้าดับทุกข์เพิ่นก็ภาวนาไปล่ะ เกี่ยวหยังคนสิมาทำบุญหลายทำบุญน้อย มาก็เป็นเหตุปัจจัยของเพิ่นมีคนมาศรัทธาเพิ่นหลายก็เออ เพิ่นก็ซอยเหลือเทศไปเห็นบ่บางรูปบางท่านเพิ่นก็ทำหน้าที่ เหตุปัจจัยได้เว้าธรรมะได้ก็เว้าสอนไปแต่ ก็นั่นแหละก็คือสงเคราะห์ แต่ว่าบ่มีตัวตนมายึดในการสงเคราะห์ในการทำ เพียงแต่ว่ามีเหตุปัจจัย เว้าได้อะนะเออนี่เว้าธรรมะคือหลวงพ่อเพิ่นพาเฮ็ดพากระทำ แต่อย่ายึดในว่ากูเป็นนักเว้าเป็นนักเทศน์ เออกูเป็นกูเก่งกว่าสูนี่มันมีแม้น เพียงแต่เว้าไปเพราะว่าต้องการให้คนเกิดความเข้าใจในหลักคำสอนพระพุทธเจ้า ให้เฮามีความเห็นที่ถูกต้องอย่าไป หายเดียวแยงเดียวเอียงเข้าของเงินทอง ให้หูจักบาปหูจักบุญสิ่งที่ควรอายคือว่าล่ะคือหิริโอตตัปปะ ความชั่วความบาปสิ่งที่มันโซน่ะควรอายอย่าไปเฮ็ด สิ่งดีจะไปอายเฮ็ดหยัง เห็นบ่ ว่าล่ะ เออมาทำบุญมาใส่เสื้อเหลืองเสื้อขาวนี่อายหยัง บางคนเห็นบ่บ่กล้าใส่ชุดขาว เออไปบิณฑบาต ให้คนให้โยมใส่ชุดขาวไปไว้ล้วนใส่ชุดขาวย่างตามพระบ่บ่กล้าใส่ได้บางคนอายหั้นนะ เออยันหมู่เว้าให้ อายได้เออ ยังอายเฮ็ดหยังเนาะทำความดี ไปสูบยาลบสูบยาอยู่บ่อายได้กินเหล้าเมายาติดเยาะๆแยะๆอยู่บ่อาย มันทำความดีนี่อาย แต่ว่ามันสวนทางกับพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าสอนให้ นี่อายต่อบาปเฮาผัดบ่อาย มาให้ทำดีผัดอาย เออเสื้อบาทก็อายเข้ามาหาพระจ้อๆเนี่ยอายอยู่ไกลๆพูนบ่ เข้ามาย่านพระหาย อายพระก็มี เจ้าของสิดีได้แนวใดเออแม่นบ่ในเมื่อ สิ่งที่เฮ็ดให้ดีผัดยังบ่กล้าเฮ็ด สิ่งที่ควรคบก็บ่คบคนดีบ่คบคนดีสิดีเจ้าของสิดีขึ้นได้แนวใดไปคบแต่คนโซไปคบแต่ขี้เหล้าขี้ยา มันสิดีได้แนวใดซะแม่นบ่ก็ไปในทางบาปไปทางทุกข์ล่ะ คบกัลยาณมิตรคือพระพุทธเจ้าครูบาอาจารย์พระสงฆ์เขาเจ้านี่เห็นบ่ดีแท้เพิ่นละ หายเพิ่นละเครียดหยังเพิ่นเทศนาเพิ่นก็ว่าเตือนสติเพิ่นไม่ได้หายดอก เว้าหลายนี่ก็เพิ่นก็ว่าที่เข้าใจหั่นละเอาธรรมะให้ฟังนี่ก็ เฮามีศรัทธาเฮาก็สิเพลินไปในการฟังธรรม เห็นบ่ถ้าบ่มีศรัทธา